ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็ รอสมาชิกนะครับวันนี้ก็จะมีการจับฉลากแบ่งกลุ่มนะครับเนื่องจากจับรอบที่แล้วก็คือตอนช่วงบ่าย นะพอดีว่ามีทีมสมัครเข้ามาอีก2ทีมนะครับดังนั้นก็ สมัครรอบแรกก็ถือว่าเป็นโมฆะก็จะให้จับฉลากใหม่ นะครับ จับฉลากใหม่ นะก็คือ จะใช้การสุ่มนะครับการสุ่มจับฉลาก แต่ละสาย นะก็จะแบ่งเป็น2สายนะครับใครที่มาแล้วก็ คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับว่า พร้อมที่จะเริ่มทำการ จับฉลาก กันหรือยังนะครับ
ใหม่เกม Shopee Run วิ่งให้ไกลได้รางวัลมีทั้งโค้ดส่งฟรีเหรียญ Shopee Coins และรางวัลใหญ่อีกเพียบตะลุยด่านสุดมันพร้อมเก็บไอเทมสุด fun ยิ่งสะสมคะแนนได้มาก ยิ่งแลกของรางวัลได้มาก ดาวน์โหลดแอป Shopee แล้วสนุกไปกับ Shopee Run กันเลย
ตอนนี้ก็รอสมาชิกก่อนนะครับ รอนักเรียนเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็จะเริ่มทำการ สุ่ม ตอนนี้ก็รอสมาชิกก่อนครับ รอนักเรียนเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็จะเริ่มทำการ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มนะครับฟอร์มในการรับสมัคร นะครับฟอร์มในการรับสมัครการแข่งขัน e-sport นี่ จัดเป็นครั้งแรกนะครับจัดเป็นครั้งแรก นะครับ ก็จะมีระเบียบการให้นะครับกฎกติกาต่างๆนะครับ ถ้าใคร สมัครผ่านฟอร์มนี้นะครับ กฎข้อที่ 1 ก็คือต้อง เขียนชื่อสกุลด้วยตัวบรรจงให้ชัดเจน นะครับเพราะอาจจะเกิดการพิมพ์ผิดพลาดในเกียรติบัตรได้นะครับเวลานี้ นักเรียนอาจจะ ได้เกียรติบัตรที่ตรงไม่ชื่อที่ไม่ตรงชื่อกับเรานะครับอาจจะมีตัวอักษรอักขระที่ผิดพลาด นะครับและจะต้องส่งใบสมัครก่อนวันแข่งขันนะครับไม่รับสมัครในวันที่แข่งนะครับ ผู้เข้าร่วมแข่งขันต้องเตรียมโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตมาเองนะครับไม่มีบริการให้นะครับ หากผู้เล่นไม่มีรายชื่อในใบสมัคร แข่งขันและรายชื่อผู้แข่งขันเนี่ย ต้องตรงกับที่ลงทะเบียนไว้นะครับไม่ฉะนั้นก็จะทำการปรับแพ้ นะครับแต่ สามารถที่จะขอเปลี่ยน สมาชิกในทีมได้นะครับก่อนวันแข่งนะครับก็ขอให้แจ้ง นะครับ ต้องเป็นผู้เล่นนะครับในเซิร์ฟเวอร์ไทยเท่านั้นและสามารถเข้าร่วมทีมได้เพียงทีมเดียวเท่านั้น นะครับผู้แข่งขันห้ามใช้คำหยาบคายและต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด นะคำตัดสินของกรรมการถือว่าเป็นที่สุด นะครับนะก็กรอกชื่อทีมกรอก ติ๊กโรงเรียนนะครับ คนสมัครคนที่1ชื่ออะไรนะครับชื่อในเกมชื่ออะไรนะครับแล้วก็เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ นะครับ น่าจะมาหรือยัง คนดูไปทางไหนหมดเนาะ โอเค ก็ ใครที่มาแล้วก็ลอง พิมพ์แชทสดเข้ามาพูดคุยได้นะครับ ว่าตัวเองนั้นอยู่ที่ทีมไหน นะครับหรือเก็บไว้เป็นความลับ <laughs> วันนี้อาจจะแบ่งสายแล้วก็อาจจะ จับคู่ แต่ละสายแข่งเลยนะครับ ว่า จะได้เจอใครในรอบแรกนะครับของแต่ละสาย นะครับ ทีมที่ สมัครกันเข้ามา <laughs> ก็มีทั้งหมด 8 ทีมพอดีนะครับก็เลยได้ทำการแบ่งเป็น2สาย นะครับสาย A กับสาย B สวัสดีคนเข้ามาดูนะครับก็ใครที่เข้ามาแล้วก็รายงานตัว นะครับ ไม่ต้องบอกทีมนะครับเก็บไว้เป็นความลับนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับลองส่ง สัญญาณ วันนี้เน็ตอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเคตอนนี้ สวัสดีคนดูที่กำลังเข้ามานะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ ลอง แชทพูดคุยได้นะครับสอบถามได้นะครับผม วันนี้ก็เป็นการ จับฉลากแบ่งสาย นะครับแล้วก็ ประกบคู่ รอบแรกว่าใครจะได้แข่งเจอกับทีมอะไร นะครับผม ก็อาจตอนแรกก็คือว่าจะไลฟ์สดประมาณ 2 ทุ่มนะครับเนื่องจากว่าติดภารกิจ กินลาบเป็ดอยู่ <laughs> ก็เลยเลทไป นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ไลฟ์สดในเพจนะครับอันนี้เป็นช่องทาง YouTube นะครับน่าจะพร้อมแล้วนะครับก็ขอ สุ่มจับแบ่งสายเลยนะครับ สาย A B A1 A2 A3 A4 1 2 3 4 B1 B2 B3 B4 ในการแข่งขันนะครับ ครั้งนี้ก็คือจะให้แต่ละสายนี่พบกันหมดนะครับ แล้วก็เอาที่ 1 กับที่ 2 ในสายนี่ มาเจอกันแต่ละสายนะครับ เพื่อหาคู่ชิงชนะเลิศ นะครับ โอเค นะครับ ขออนุญาตสุ่มเลยกันแล้วกันนะครับ ใครที่ดูอยู่ก็แคปภาพไว้นะครับว่าสายของตัวเองนั้นเจอกับสายอะไรนะครับ หรือถ้าสุ่มเสร็จแล้วผมก็จะทำการ แจ้งตารางให้ทราบนะครับขออนุญาตกดสปินเพื่อทำการ แบ่งสาย A นะครับ A1 นะครับ โอเค A1 นะครับได้แก่โรงน้ำแข็งนะครับ โรงน้ำ แข็ง โอเคนะครับโรงน้ำแข็ง ต่อมานะครับ B1 ครับ B1 B1 <coughs> อันนี้ผมไม่ขออนุญาตลบนะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้ในการ จับคู่นะครับขี้เกียจเพิ่มใหม่ B1 ก็คือคอมโบ นรก คอมโบนรกนะครับ ต่อไปครับ A2 A2 ได้แก่ทีม 5G นะครับ 5G นะครับต่อไป B2 ครับ อันนี้เนื่องจากว่าเมื่อกี้นี้ขอซูมใหม่นะครับเพราะว่ามันซ้ำ ก็จะเป็น ดีกรี e-sport ดีกรี e-sport ต่อไปครับ A3 ครับ A3 ได้แก่ทีม ค้างคาว ค้างคาวไม่ใช่ค้างคาวธรรมดานะครับนี่ค้างคาวไฟ ชื่อตั้งชื่อเพื่อข่มขู่ผู้ต่อสู้นะครับ ต่อไปครับ B3 B3 ได้แก่ทีม ตกรอบแรกอันนี้น่าจะเป็น สมชื่อจริงๆนะครับตกรอบแรก <laughs> โอเคครับต่อไปนะครับ A4 ครับนี่ A4 ได้แก่ทีม นี่ซ้ำโรงน้ำแข็งนะครับสปินใหม่ ได้แก่ทีม ซ้ำอีกแล้วซ้ำอีกแล้วสปินใหม่สปินใหม่ครับผม ตามจริงเวลาสปินได้แล้วผมลบแต่ลบชื่อออกแต่นี่ขี้เกียจพิมพ์เพิ่มใหม่ก็เลยไม่ลบ มันก็ซ้ำอีกแล้วสปินจนกว่าจะได้นะครับ ได้แค่หนึ่งทีมที่เหลือก็ ทีม อีกแล้ว ผลล็อกหรือเปล่าเนี่ย <coughs> ทีมนี่ ตกรอบก็อีกแล้ว ทีมนี้ครับนี่5รูปี5รูปีและทีมที่ และทีม B4 นะครับสาย B ก็คือทีมPredator Predator โอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้จับฉลากแบ่งสาย2สายเรียบร้อยนะครับสาย A ก็จะมีทีมโรงน้ำแข็ง 5G ค้างคาว 5 รูปี นะครับส่วนสาย B ก็จะมีคอมโบนรก ดีกรี e-sport ตกรอบแรกและ Predator X2 นะครับเรียบร้อยนะครับต่อมาจะเป็นการจับฉลาก คู่แข่ง ว่ารอบแรกจะได้พบทีมอะไรขออนุญาต จับ สาย A ก่อนนะครับ สาย A ว่าทีม ใดจะพบกับทีมใดนะครับผม ตอนนี้ผมขออนุญาตลบ สาย B ออกก่อน ทำการแก้ไขเพื่อที่จะทำการลบสาย B ก่อนนะครับ เราจะจับฉลากเฉพาะสาย A ก่อน สาย A ก่อน สาย A ก็จะมีโรงน้ำแข็งนะครับ 5G ค้างคาว ดีกรีตกรอบแรก คอมโบนรก แล้วก็ 5G ไม่ใช่ ค้างคาวไฟ 5 รูปีPredator โอเค สาย A นะครับรอบแรกนะครับมาดูกันครับว่าใครจะได้เจอใคร นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ สปินครับผม ตอนนี้เครื่องค้างครับ แทน คู่แรกครับ ค้างคาว ค้างคาว จะพบกับ ทีมไหนครับไปลุ้นกัน พบกับทีม โอ้โหโรงน้ำแข็ง e-sport ครับผม โรงน้ำแข็งนะครับนี่คู่แรกเลยครับคู่นี้ ต่อไปคู่2ครับ คู่2นะครับ คู่2นะครับ โรงน้ำแข็ง ถูกไหมนี่ เดี๋ยวเอารอบแรกก่อน เอาใหม่เอาใหม่นะครับซูมใหม่ โอเค5G นะครับผม 5G จะพบกับทีม อะไรทีมอะไร พบกับทีม อีกแล้ว เจอกันบ่อย พบกับทีม 5G พบ5รูปีครับโอ้โหทีมนี้โหดมาก5รูปี โอเค นะครับตอนนี้ สาย A ได้รอบแรกเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ คู่ที่1ค้างคาวพบโรงน้ำแข็ง e-sport นะครับคู่ที่2พบ 5G พบ5รูปี นะครับต่อมามาดูสาย B นะครับสาย B คู่แรก กับคู่2มาดูกันครับ ขออนุญาตแก้ไขเพิ่มรายชื่อ ผมก็ไม่น่าลบเลยเนาะ <laughs> เวลานี้ก็ต้องพิมพ์ใหม่ ทีม 2 ก็จะมี คอมโบนรกนะครับนี่เราผมจะเรียงตามสายเลยนะครับ คอมโบเฮ้ย คอมโบนรก มีอะไรอีก ดีกรี e สปอร์ต ดีกรี e สปอร์ตนะครับ แล้วก็ตกรอบแรก อันนี้ไม่มีก็พิมพ์เอา ตกรอบแรกและอันสุดท้ายครับ Predator นะครับนี่ โอเคเรียบร้อย โอเคนะครับพร้อมสุ่มนะครับดูซิว่า คู่แรกของสาย B ทีมไหนครับ คู่แรกมาแล้วครับ อะไรครับ ตกรอบ แรกโอ้สงสัยจะ สมชื่อนะครับ ต่อไปครับดูซิว่าตกรอบแรกจะเจอกับทีมอะไร เจอทีมตัวเอง ถ้าทีมตัวเองนี่คือเปลี่ยนใหม่นะครับ สปินใหม่สปินใหม่เจอทีม โอ้โห ดีกรีนะครับผม ดีกรี e สปอร์ต นะครับต่อมาก็จะเหลือทีม ทีมไหนครับทีมไหนครับ Predator นะครับผมPredator พบกับทีม คอมโบนรกนะครับผมคอมโบนรก เรียบร้อยครับ รอบแรกของเรา นะครับPredator ตัวนี้ใช่ไหม